โอเคมาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc ก็หนึ่งกด Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า The Great Martian War นะซึ่ง map นี้เป็น map แนวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะแต่เพียงแค่ว่ามีเอเลี่ยนบุกเว้ยนะครับซึ่งมันได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปวิดีโอใน YouTube ที่ชื่อว่าThe Great Martian War นะกูไม่รู้อ่านถูกแต่ว่ากูไปเปิด translate มามันอ่านว่า Martian นะครับผมไม่กลัวจะออกเสียงผิดช่างแม่งเลยกันนะครับก็ตามนั้นเลยคือกูไม่มีคอนเทนต์จะทำเว้ยนั่นแหละนะครับแต่ว่ากูก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะเพราะว่ามันแบบมันก็จะไม่แบบเอเลี่ยนบุกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีใครทำอะไรอย่างนี้จะก็อะไรเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับโอเคมาผมมาถึงแล้วซึ่งถ้าจะเห็นว่าเลเวลกูขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะกูลองเล่นมาก่อนแป๊บนึงนะ โอเคแล้วก็คลิปนั้นนะครับกูลองกูก็อัดคลิปตอนนั้นแหละแต่เพียงแค่ว่าเสียงเกมมันดังเกินไปนะครับผมก็ตามมาแหละนะครับซึ่งกูก็ต้องลดนะคือเกมไหนที่มันโดยเฉพาะเกมในยิงปืนเนี่ยกูต้องลดเสียงเพราะว่า NVIDIA มันจะกดเสียงกูต่ำต่ำทีนั่นแหละนะครับไปเล่นกันเลยโหลดเอา ช่างแม่งกูโหลดเอาไม่ได้นะครับโอเค what the hell is this bro อะไรเนี่ยท่านผู้ชมอ้าวตายแล้วอ่ะโอเคมาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะเว้ยเพื่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีเมืองตึกราฟ้าที่เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ย ใช่ไหมว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบ้านเมืองมันก็เป็นอย่างนี้นะ เราน่าจะไปบุกถึงดาวมาได้ท่านผู้ชมกูโดนดูดกูโดนดูดกูโดนดูดท่านผู้ชม ไอเวนคือมันได้มาจากหนังเลยมันได้มาจากเรื่องWar of the War เอ้ย The War of War ไอ้กูไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากหนังนั้นนะครับโดยตรงนะครับผมนั่นแหละโอเคไปนะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีระหว่าง NPC กับคนผสมกันเว้ย แบบเกมนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าแบบมันจะมาเป็น wave wave เว้ย นั่นแหละแล้วก็ค่อยค่อยจัดแบบกำจัดพวกเอเลี่ยนที่เหลือตอนนี้เหลือเอเลี่ยนอีกสัก122ตัวนะครับซึ่งกูก็โดนจับไปอีกแล้วไอ้เหี้ยตายแล้วโอเคต้องไงต่อวะตอนนี้ คือเน็ตกูไม่ค่อยดีอ่ะตอนนี้นะครับ มาแล้วไงต่อเพื่อนอันนี้คือคนจริงนะ โอเค แล้วไงต่อ ไปอ้าวหายไปละกะจะสำรวจดูโอเคนะครับซึ่ง แล้วไงต่อวะ ไอ้เหี้ยมันอย่างโล่งเลยตรงนี้ไม่เห็นมีตัวอะไรมาเลย แต่ว่าก็น่าจะเคลียร์แล้วล่ะมั้ง ใช่ไหม อ้าว จบแล้วเหรอ เฮ้ย intermission อ้าว อ๋อโอเคโอเคโอเคมาโอเคดูแล้วนะมันเหมือนแบบให้เลือกด่านใหม่เอาเป็นด่านไหนดี เอาแบบนี้ด้วยกันนะครับโล่งๆชอบดีนะครับชอบป่าไม้ธรรมชาตินะอ่ะโอเคนะครับเปิด ping ดูก่อนว่า ping กูเท่าไหร่แม่งเน็ตกูโคตรงี่เง่าเลยตอนนี้เฮียก็งี่เง่าอยู่แหละ ping 300ปกติ ping กูมันไม่เกิน100เนี่ยไม่ก็แบบอยู่100ไปปลาย100เศษๆนะ โอเค แล้วไงวะตอนนี้คุณผู้ชม แล้วไงต่อตอนนี้เนี่ย โอเคกำลังเครื่องพลอ่ะเครื่องพลตรงนี้นะครับผม คือจะอยากจะบอกว่าเน็ตกูแม่งเคี้ยมากกูไม่รู้จะหลุดเกมหรือเปล่าหรือยังไงนะ
2 seconds later.
Dang it bro Dang it มึงกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเคไป จะกระโดดปุ๊บ โอ้ dang it bro dang it กูนะครับต้องลุมไอ้พวกนี้ทั้งหมดหลายตัว วายท่านผู้ชม dang it bro แล้วเพื่อนเราแม่งหายไปเกือบหมดเลยนะครับคือ map นี้มันเป็น map แบบแนวแก้เบื่อไว้ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมวันไหนเบื่อๆก็มาหาเล่นได้นะครับ map มันเกมไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ว่าแบบ มันจะอะไรกูก็ไม่รู้ให้ท่านผู้ชมตีความเอาเองด้วยกันนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเหมือน map Last Door ที่กูเคยอัดมานั่นแหละนะครับคือมันไม่มีอะไรหรอกเว้ย พวก map ฆ่าเวลาน่ะมันจะ เมื่อกี้ที่กูพูดเป็นว่ากูเลยนะกูจะเลยกูเลยเลยทำไมนั่นแหละแต่ว่าแบบพวก map แนวฆ่าเวลาอย่างนี้มันส่วนใหญ่อัดไม่นานหรอกครับเพราะมันไม่มีเหี้ยอะไรเท่าไหร่หรอก โดยเฉพาะพวก map แนวยิงๆเนี่ย อ่ะโอเค ไปยิง ยิง ยิง ไปไม่มีปืนกลให้กูด้วยนะ อยากลองขับรถถังมาแต่นะได้อุ้ยอุ้ยโอ้ยมันเล็งผมมันเล็งผมท่านผู้ชมมันจับกูอีกแล้วท่านผู้ชม ยิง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 ของมันยิงของ ตายแล้วโอเคมากูกลับมาแล้วกลับมาแล้วแม่งกว่าจะมาได้เวียนโอเค นะครับซึ่ง ยิงโอเคโดนอยู่แหละโดนอยู่แหละโอเคแล้วเรามึงเป็นอะไรนี่เพื่อนอ่ะโอเคไป โอ้ยมันจะจับกูอีกแล้ว มันจะจับกูอีกแล้วโอ้ย ชอบโดนจับจังเลย แม่ง มานี่มานี่เอาปืนยิงอ่ะนี่มานี่มานี่โอเคไปสวยสวยงามนะครับสวยงามสวยงาม โอ้ยจะหันมาหากูไปตรงนั้นแหละ สวย สวยสวยสวย ไปนะครับคนจริงกูวิ่งเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ มาดิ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  มาดิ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 ไปหลบใต้นี้ก่อนแป๊บนึงไปเติมกระสุนก่อนนะครับแป๊บนึง โอเคกระสุนเพิ่มละ ยังยิงไม่โดนหรอกโอ้กากไม่น่าไปล้มหลูมันเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมาโอเคซึ่งตอนนี้คือจะว่ายังไงมันจะมาเป็นเวฟซึ่ง อันนี้สปอร์ตเกเรเหลือแค่แบบ จำนวนศัตรูเหรอกูไม่รู้แต่น่าจะไม่ใช่ไอตัวนั้นตายแล้วเลยไม่ลดเลยมากูจัดการพวกนี้หมดก็น่าจะพอนะครับจบคลิปนะ เฉีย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 กูโอเคไปไป อู้แสงก็จ้าเหลือเกิน ยานแม่มันนะ ตาย ยานแม่มันนะไปโดน ส่งโอเกียระเบิด มาตาย เนี่ย ไป ตาย นี่ อุ้ย ไม่โดนไม่โดนกูนะโอเค เนี่ยยิงกระสุนใส่มันอย่างนี้แหละนะครับเอออย่ามาจับกูอย่ามาจับกูเออสวยสวยสวยไปตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้แหละมานี่มานี่ มาคนจริงเนี่ยวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงเนี่ยโอ้เชี่ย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 ชิบหายโอ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยเกมมึงก็สเกลใหญ่นะเออเอาไปนะครับเออเอาเลือดเออช่างแม่งเลย เออสวยไปปิดคลิปนะโอเคนะครับเอ้ย enemy แบบสองตัวคือเหี้ยอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม โอเคไปปิดคลิปนะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะมาพลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผมบ๊ายบาย